อยากเที่ยวจีนแบบไม่จำเจ ต้องทริปนี้เลยฉงชิ่ง ต้าจู อู่หลง
สามไฮไลท์ใหญ่ในทริปเดียว ที่ถ้าไม่ได้ไปเหมือนไปไม่ถึงฉงชิ่ง ทั้งต้าจูและธรรมชาติระดับโลกที่อู่หลง ทัวร์ฉงชิ่งสุดคุ้ม ธรรมชาติจัดเต็ม ไม่มีเสียเวลาเข้าร้านรัฐบาล ราคาเข้าถึงง่าย เที่ยวล้วนๆ เน้นคุณภาพค่ะ เริ่มเพียง หนึ่งห้าเก้าเก้าเก้า ต่อท่านเท่านั้น เที่ยวสองมรดกโลก อุทยานระดับ ห้า เอ ครบทุกไฮไลท์ โปรแกรมนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สาม เดือนได้ รูดบัตรไม่มีชาร์จเพิ่ม พักโรงแรมดีสี่ดาวทุกคืน อาหารครบ แปด มื้อ จัดเต็มทุกเมนูเด็ด มีหัวหน้าทัวร์ดูแลตลอดทั้งทริป เที่ยวสบาย อุ่นใจแน่นอน และมื้อพิเศษ เป็ดปักกิ่ง หม่าล่าฉงชิ่ง ของแท้ต้องที่นี่ค่ะ
วันแรกนะคะ เราจะเจอกันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เดินทางกับสายการบินไทยไลออนแอร์ ใช้เวลาในการเดินทาง สี่ ชั่วโมง ก่อนเดินทางถึงสนามบินนานาชาติฉงชิ่งเจียงเป่ยและนำทุกท่านสู่โรงแรมระดับสี่ดาว เพื่อพักผ่อนและเดินทางต่อในสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ สอง เริ่มต้นเที่ยวที่แรกกันที่มรดกโลกหลุมฟ้า สามสะพานสวรรค์แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติระดับ ห้า เอ ของอู่หลง ในโปรแกรมรวมค่าลิฟต์แก้ว ค่ารถอุทยาน และค่ารถกอล์ฟสำหรับเดินทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เที่ยวสบายๆไม่เหนื่อยแน่นอนค่ะ และไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของที่นี่ ระเบียงแก้วอู่หลง จุดชมวิวที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย มองทะลุลงไปถึงก้นหุบเขาได้เลยค่ะ ต่อกันที่อุทยานเขานางฟ้าอู่หลง ระดับ ห้า เอ สวยติดอันดับทุ่งหญ้ากว้างสุดสายตา ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเที่ยวสบายของที่นี่ ทุ่งหญ้าสีเขียวสดชื่นอากาศดี ธรรมชาติเต็มร้อย เดินเล่นได้ยาวๆค่ะ วันที่ สาม กลับเข้าเมือง เก็บแลนด์มาร์คฉงชิ่งแบบจุกๆค่ะ เช็คอินที่สถานีรถไฟหลี่จือป้า ไฮไลท์พิเศษ นำท่านสัมผัสประสบการณ์นั่งรถไฟทะลุตึก ของจริงอลังการกว่าที่เห็นในคลิปแน่นอน
และมาต่อกันที่ตึกตะเกียบค่ะ แลนด์มาร์คตีไฟแปลกตากลางเมือง
เดินเล่นชิลๆที่ถนนคนเดินเจียฟ่างเป่ย ย่านใจกลางเมืองสุดคึกคัก แหล่งช้อปปิ้ง เก็บบรรยากาศเมืองฉงชิ่งแบบฟินๆ ปิดท้ายไฮไลท์ยอดฮิตที่หงหยาต้ง แลนด์มาร์คที่ใครมาฉงชิ่งก็ต้องมา ช่วงเปิดไฟตอนกลางคืน คือสวยอลังการสมคำล่ำลือแน่นอน
และวันที่ สี่ ชมมรดกโลก ผาหินแกะสลักต้าจู แหล่งท่องเที่ยวระดับมรดกโลก ห้า เอ ของจีนพุทธรูปแกะสลักที่สมบูรณ์และงดงามที่สุดห้ามพลาดเลยค่ะ
พระพุทธ
ปิดท้ายกันที่หมู่บ้านโบราณฉือชี่โข่ว หมู่บ้านโบราณอายุกว่าพันปี สัมผัสบรรยากาศจีนแบบดั้งเดิมแท้ๆ แวะชิมซื้อของฝากของพื้นเมือง
แท้
ขนมโบราณ ชาร้อนหอมๆ อีกหนึ่งโมเมนต์สบายๆ ก่อนจบทริปฉงชิ่งแบบประทับใจ ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ
ทริปนี้มีให้เลือกซื้อออปชั่นเสริมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชมโชว์การแสดง Impression อู่หลง วิถีชีวิตชาวอู่หลงในสมัยโบราณ และล่องเรือชมแสงสียามค่ำคืนของเมืองฉงชิ่งแบบจัดเต็ม
บนแม่น้ำแยงซีเกียง
ช่วงเดินทางเมษายนถึงตุลาคม สองห้าหกเก้า มีพีเรียดสวยๆ วันหยุดยาวให้เลือกเพียบเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่คุ้มค่า ไฮไลท์แน่น ใครเล็งฉงชิ่งไว้ นี่คือโอกาสเลยค่ะ สนใจจองทักมาหาเราได้เลย
สนใจจองกับเราหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Planet Holiday ช่วยดีมีโปร ไม่ชิงไม่เชจองทัวร์จอยหน้าร้าน และคุ้มเหมาทั่วโลก ราคาสบายสบายๆพร้อมดูแลคุณแบบพรีเมียม